เขาเจาะรูเข้าไปในจอมปลวก ระหว่างนั้นเขาก็ค่อยทำไป โดยให้แน่ใจว่าลิงกำลังดูสิ่งที่เขาทำอยู่ จากนั้นเขาก็เริ่มใส่เมล็ดพืชต่างๆ เข้าไปในรูจอมปลวก เมื่อเสร็จแล้วก็ไปหาที่ซ่อนและรอเวลา ลิงที่ขี้สงสัยเมื่อเห็นเข้า มันเริ่มอดใจไม่ไหว จึงเข้าไปที่จอมปลวก แล้วเอามือของมันล้วงเข้าไป แต่การที่มันกำเมล็ดพืชอยู่นั้น ก็ทำให้มือของมันติดเข้ากับรู เมื่อมันติดกับแล้วเขาจึงรีบเอาบ่วงไปคล้องกับมัน เมื่อลิงรู้ว่ามันควรปล่อยมือก็สายไปเสียแล้ว เขาเอามันไปผูกกับต้นไม้ และโยนก้อนเกลือทิ้งไว้ ลิงรีบหยิบมากินในทันทีเพราะเป็นแร่ธาตุที่หายากในเขตนี้ โดยที่มันไม่สนเลยว่าตัวเองถูกมัดไว้อยู่ เขาจึงปล่อยมันทิ้งไว้ เมื่อเวลาผ่านไป มันเริ่มส่งเสียงเพราะอาการขาดน้ำของมัน เมื่อเขาแน่ใจว่ามันกระหายน้ำจริง ๆ จึงปล่อยมัน มันรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ฝีเท้าของเขานั้นก็เร็วเช่นกัน มันรีบวิ่งโดยที่ไม่สนว่าจะมีอะไรตามมา จนในที่สุดมันก็รีบเข้าไปในถ้ำและเขาก็ได้พบกับแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้